สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอยู่นะ I like Dog วันนี้ผมอยากไป cast เกมนี้มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's นี่เองนะ ก็น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ คืนที่ห้ามันก็บอกอยู่ว่า Five Five Night ซึ่งแปลว่าเลขเอ่อห้าคืนนะฮะกับเฟรดดี้
Nice.
อืม ได้คือคืนสุดท้ายนะ ถ้ามันไม่มีบิดอะนะ ถ้ามันมีบิดผมโกรธนะเว้ย ขี้เกียจเล่นไง ผมอาจจะต้องต่อ part นี้นะ ถ้ามันมีเอ่อคืนที่หก ไม่ก็ไม่เล่น <laughs> อ่ะไปลองนะฮะ ให้มันจบนั้นให้มันจบในคลิปนี้แหละมา ดูก่อนว่าคืนที่หกมันจะยาวไหมนะ ถ้ามันไม่ยาวก็อาจจะเล่นนะฮะ
โอเค
ถ้ามันมีนะ ไม่มีก็ดีแล้วแหละ
Hey.
หรือว่ามีปะ อันนี้จำไม่ได้ เหลือมีคนเดียวเนี่ยเฮ้ย มันไม่คนดิ มีตัวเดียว โอ้โห ตายแล้วเบลเก้าสิบสอง เชี่ยยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ยใจเย็นนะ เราค่อยๆคุยกันได้เว้ย มันอยู่ตรงไหนวะ อะยังไม่มา โอเคมันมาแล้วนะฮะ มันตอนแรกนึกว่ายังไม่มา เคเคเคตามนั้นแหละ ดีนะเนี่ยมาเช็คก่อน ถ้าไม่เช็คโดนโดนหักคอนะ ดี แล้วเป็ดอะ เป็ดหาย แล้วถ้าไอ้เฟดดี้มันมาทำไงเนี่ย แบบมันจะมาแบบมาทำไหม ว่าผมมาถังกล้อง ผมไปดูวิธีมา นี่ไม่แน่ใจเว้ย หาพักกล้องแป๊บนึง แบตเหลือแปดสิบแล้วนะเฮ้ยหนึ่งตีหนึ่งนะเฮ้ยเพื่อน เอ้ยไม่ใช่เพื่อนตูนี่ว่ะ แล้วไก่หายไปไหน ตกลงมันไก่หรือเป็ดวะให้ช่างมันเถอะ เขาเรียกไปทั่วเลยนะ เอายังไม่มานี่ว่ะ รีบไปหน่อย เดี๋ยวอยู่นี่มันอยู่นี่ เอาจริงอยากไลฟ์สดนะ แต่ไม่รู้ว่าทำยังไงอะเดี๋ยวไปดูวิธีนะฮะ เฮ้ยอะไรวะนะแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บไม่ดีเลยนะ อย่านะ อ้าวสวัสดีครับ มาส่งพังทางเลยเนาะ
ขอเซ็ตยอ
ยอด นี่อยู่นี่โอเค
โอเค
ตรวจพบสองตัวอยู่ ส่วนฟ็อกซี่ยังไม่มานะฮะ ดีอยู่
That's pretty good.
ไม่เชื่อครับ
โอ้ยเสียวจ้าสวัสดีครับ เฮ้ย ผมทำได้ดีอยู่นะเนี่ยทำไม่เล่นไป เช็คฝั่งซ้ายฝั่งขวา ไอโยจะผ่านในครั้งเดียวเลยก็ได้ ได้นะฮะแบบเนี้ย เก่งอะครับ อืม คีโบกละ <laughs> คีโบบ่อยอะวะ เก่งนะสหาย เอ้ย เพิ่งไปเมื่อกี้มันมันใหม่ละ เชี่ยแล้วใครมาขับรถเลยตอนนี้วะ อาจจะต้องปิดประตูใส่หน้ามันนะฮะ นี่ไม่รู้จริงๆ สำหรับใครที่รู้นะฮะ ก็ช่วยบอกผมทีนะฮะ เอาแล้วไง แบตเหลือน้อยละ ผมเรื่องอย่าใช้เปลืองแล้วนะฮะ เพิ่งตีสี่เองเพื่อน สหาย ก็ดีมันไม่ไปอ่ะ มันทำอะไรวะ แล้วเป็ดอะอยู่ไหน คือยังไงมันมันไม่มาเหรอ มันไม่มาก็ดีละ โย
และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
ซับโหล อู้มาเร็วไปเร็วเว้ย
Nice.
หัวเราะอะไร หัวเราะอะไร ปิดประตู ปิดออกดู โอ้ ฮัลโหล ไม่มีอะไร ว้าว เอยโย what's up โหล โอเค โอเค เอาใหม่ รู้สึกว่าเกมนี้จะทำให้สติผมแตกนะเนี่ย แบบนั้น โอ้ย โอเค และนี่ก็รอบที่สี่ ทุกคนครับ ถ้าผมไม่รอด ทุกคนอย่าลืมผมนะฮะ อย่าลืมผมนะ
โอเค
อย่าลืมผม ถ้าผมไม่รอด หกโมงดิเฮ้ย หกโมง ขอร้องล่ะ ขอร้อง ได้โปรด เมตตาด้วย ชิบหายแล้ว ผมตายไหมเนี่ย กูดบายครับ อย่าลืมผมนะฮะ <laughs> ไอเกมเวเลย เอาใหม่ก็ได้วะ จังหวะนี้นะ ผมจะรอดไหมมาดูกัน เมื่อกี้ตีห้านะ ตีห้ากว่าๆจะโชคดีไหม มาดูกันนะฮะ ผมเล่นตายไปแปดรอบแล้วนะฮะ ถ้าตายรอบนี้ก็น่าจะน่าจะรอบที่เก้าแล้วนะฮะ ขอร้อง ขอร้อง เถอะ ขอสักทีเถอะเพื่อน ไอ้ไม่ใช่เพื่อนตูนี่หว่า <coughs> <coughs> ขอร้อง please ได้โปรด เฮ้ย มันก็ตีห้ากว่าๆ yes yes ในที่สุดครับ ผมผ่านแล้ว อะไรกระจอกโอ้คืนที่ห้าอะไรโอ้ทำไมผมผ่านไปได้ easy รอบเดียวผ่านนะครับ อืม เออ The end yes จบแล้วครับ อ่ะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบมันมันไม่คุ้มเลยนะฮะ อ่าไอหนึ่งร้อยยี่สิบดอลเนี่ยที่มันไม่คุ้มเลยนะฮะ ค่าชีวิตผม The end see you เอ่อ โอ้เย่ฮะ คืนที่หกตายห่า ผมไม่เล่นดีไหม ผมไม่เล่นนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็เพียงมี เดี๋ยวกดลองไปเล่นดีไหม ตายแล้วคืนที่หก ลองดูหน่อยซิว่าคืนที่หกมันจะเป็นยังไงกันนะฮะ ดูแป๊บเดียวพอแล้วไม่เล่นนะฮะ คืนที่ห้าก็จะตายอยู่แล้ว เปิดมาเออใครมาแวนวะ โอ้ my god คืนที่หกบ้าไปแล้ว มันมีคืนที่หกจริงๆด้วย ไอเวนหลอกผม โอเคสำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวปิดปิดอ่ะปิดจบตรงนี้แหละ
ก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ กดกระดิ่งด้วย ก็เล่นโคตรเหนื่อยนะฮะ เล่นมาแปดรอบนะฮะกว่าจะผ่าน ก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ เฮ้ย goodbye ครับสิ เออ